สวัสดีค่ะพี่จิ๋มนายหน้าสายเคลม เวลาลูกค้านะคะไปเจรจาค่าขาดประโยชน์ในการใช้รถ แต่มันไม่มีพื้นฐานน่ะเวลาประกันทักท้วงหรือว่าต่อรองมา ฟังดูมันก็แปลกๆนะไม่รู้ว่าประกันถูกหรือว่าเราถูกหลอกเลยเคลมได้น้อยหรือเคลมไม่ได้ เพราะว่าเอกสารที่เตรียมมาน่ะไม่ถูกต้องไม่ครบถ้วน ต้องกลับไปเอาเอกสารเพิ่มไปแก้เอกสารเสียเวลาจัง บางคนไปเคลมนะแต่ไม่เข้าเงื่อนไข ไปผิดที่เคลมไม่ได้เดินคอตกกลับบ้านเสียเวลานะเจ็บใจตัวเอง เงื่อนไขในการเคลมค่าขาดประโยชน์ในการใช้รถนะคะ อันแรกนะคะเราต้องเป็นฝ่ายถูก2นะคะ คู่กรณีจะต้องมีประกันภาคสมัครใจ ก็คือมีประกันชั้น1 2 3 2บวก3บวก วันนี้นะคะจะขออนุญาตแนะนำคอร์สออนไลน์คอร์สใหม่ของพี่จิ๋มค่ะ ชื่อคอร์สทำเอกสารเรียกค่าขาดประโยชน์ขั้นต่ำให้ได้สูงสุด ในคอร์สนี้นะคะจะสอนเจาะลึกแนวทางในการจัดทำเอกสาร เพื่อจะเรียกค่าสินไหมขั้นต่ำตามที่คปภ.กำหนด จะเป็นการเรียกร้องค่าจอดซ่อมเพียงรายการเดียวค่ะ แบบไม่ต้องใช้ใบเสร็จ เช่นรถเก๋งรถกระบะ เรียกร้องขั้นต่ำวันละ500 บาท แต่ถ้าเป็นมอเตอร์ไซค์นะคะประกันเขาจะให้200-300 บาทต่อวัน ดังนั้นคอร์สนี้นะคะจะไม่แนะนำมอเตอร์ไซค์ค่ะเพราะว่าจะเคลมได้น้อยวันมากเลยคนส่วนใหญ่ก็จะบอกว่าไม่คุ้มค่ะ มีลูกค้าประกันรถยนต์ของคนอื่นนะคะมาให้พี่จิ๋มช่วยเคลมนะคะเดินเรื่องที่บริษัทประกันเยอะมากเลย รวมถึงการเรียกร้องค่าขาดประโยชน์ในการใช้รถ ที่พี่จิ๋มนะคะใช้เวลาหลายปีเลยนะคะในการสะสมประสบการณ์มาหลายร้อยเคส เจอมาทุกรูปแบบนะเคลมมา 29 บริษัท สรุปเป็นคอร์สเรียนนะคะเรียกค่าขาดประโยชน์ขั้นต่ำให้ได้สูงสุด ออกมาให้สมบูรณ์แบบที่สุด การเรียกร้องค่าขาดประโยชน์นะคะที่บริษัทประกันเนี่ยจะต้องมีเทคนิคค่ะถ้าลูกค้าหรือคนที่เคลมไม่รู้จะทำให้เคลมน้อยค่ะมันเป็นความรู้ของคนวงใน ที่พี่จิ๋มรวบรวมทั้งเทคนิคเอกสารปัญหาหน้างานมารวมไว้ในคอร์สนี้อย่างครบครันที่ในหน้าประกันรถด้วยกันยังร้องว้าวค่ะ คอร์สนี้นะคะจะสอนวิธีเตรียมเอกสาร ให้คุณทำเอกสารได้อย่างถูกต้องรวดเร็วในครั้งแรกเลย เวลาไปเรียกร้องที่บริษัทประกันนะคะก็ไม่ต้องกลับมาแก้ไขหาเอกสารเพิ่มเติม ให้เสียเวลาเสียเงินค่ารถ อธิบายอย่างละเอียดนะคะ มีตัวอย่างให้ดูค่ะ บอกวิธีปิดจุดอ่อนเอกสาร จุดที่ควรระวัง จุดที่ทำให้เคลมได้น้อย ทำให้เราสามารถเคลมได้มากแบบไม่พลาดค่ะ ที่สำคัญนะคะคอร์สนี้เรียกว่าคืนกำไรให้กับผู้ที่ลงคอร์สนี้ ให้เคล็ดลับไว้ใช้ในการเคลมรถเข้าซ่อม แล้วขั้นตอนไฮไลท์นะของการเคลม ตั้งแต่เกิดอุบัติเหตุจนรถซ่อมเสร็จ ที่รวบรวมสุดยอดเคล็ดลับ เก็บทุกจุดบอด ที่ทำให้คุณได้รับความเป็นธรรม แบบที่ไม่เคยมีที่ไหนสอนมาก่อนค่ะ คอร์สนี้นะคะเหมาะสำหรับผู้ที่มั่นใจนะคะสามารถไปเจรจาเองที่บริษัทประกันได้ ถ้าเกิดว่าความเสียหายน้อย ต้องไปลุยเอง ถ้าให้นายหน้าตัวแทนไปด้วยนะคะ ก็ต้องจ่ายค่ารถค่าตัวค่าเสียเวลาเขา เพื่อที่เป็นนายหน้านะคะเล่าให้ฟังนะคะเวลาลูกค้าเนี่ยชวนไปเจรจานะคะลูกค้าก็ใช้ทิปประมาณ 30% ค่ะ ข้อ 2 ค่ะ ไม่ต้องการเสียเวลาไปหาในเน็ต 2 วัน และไม่รู้ว่าข้อมูลจะถูกต้อง ข้อมูลจะตรงกับเคสของเราหรือเปล่า เอาเวลาไปทำ OT นะคะไปดู Netflix นะคะไปเลี้ยงลูกพาลูกไปเที่ยวไปกินข้าวกับแฟนไปลันลากับเพื่อนดีกว่าค่ะ 3 นะคะคือผู้ที่ไม่ชอบเสียเวลาลองผิดลองถูกค่ะ เพราะว่ามันไม่ได้ลองนะคะมันไปปุ๊บนะคะมันก็ต้องเจรจาเลยนะคะมันลองผิดลองถูกไม่ได้ จะต้องรู้วิธีถูกเท่านั้นนะคะถ้าไปถามตัวแทนนายหน้าเนี่ยอาจจะตอบช้านะคะไม่ทันใจเมื่อลงคอร์สนี้นะคะคุณก็จะได้รู้ขั้นตอนในการเจรจา ให้คุณสามารถวางแผนได้ล่วงหน้า ไปเจรจาวันเดียวจบ เหตุผลที่ไม่ควรพลาดคอร์สนี้นะคะเพราะว่าเป็นทางลัดนะคะมาจากประสบการณ์นะคะหลายร้อยเคสของพี่จิ๋มรวบรวมไว้ครบทุกด้าน ค่าเรียนถูกค่ะ เมื่อเทียบกับค่าความไม่รู้นะคะและค่าเสียเวลาคุณจะต้องไป search หาข้อมูลต่างๆ หรือว่าจะต้องกลับไปหาเอกสารเพิ่มเติม คอร์สนี้นะคะเป็นคอร์สออนไลน์นะในกลุ่ม Facebook ลับ ราคาคอร์สนี้เพียง 444 บาทเท่านั้น คุ้มค่ามากเลยค่ะ แต่ถ้าเกิดว่าคุณเรียกนายหน้าไปเจรจานะคะ คุณใช้เขา500 บาทเหรอ เพื่อนพี่จิ๋มนะคะเป็นนายหน้าไปเป็นเพื่อนลูกค้าเจรจาค่าขาดประโยชน์ลูกค้าทิปให้ 3,000 บาทค่ะ คุณจะได้รู้แนวทางในการเตรียมเอกสารการวางแผน เพื่อจะได้ผลลัพธ์ที่ดีที่สุดในครั้งแรกก็คือเจรจาจบมันครั้งแรกเลยค่ะ ไม่ต้องไปเจรจา2รอบ3รอบ หรือว่าต้องไปฟ้องร้องต่อที่คปภ.
มันไม่คุ้มค่ะเจรจาหลายรอบเนี่ยก็ต้องใจตุ้มตุ้มต่อมต่อมนะคะไม่รู้ว่าจะได้เพิ่มหรือเปล่าหรือว่าจะได้เพิ่มอีกเท่าไหร่ ถ้าคุณลงคอร์สเรียนในอาทิตย์นี้นะคะ จะแถมคอร์สนะคะรู้ทันการเจรจาค่าขาดประโยชน์ในการใช้รถ มูลค่า 499 บาท ที่จะบอกเทคนิคในการเจรจาที่บริษัทประกันนะคะให้คุณเคลมได้มากเคลมจบเร็ว คอร์สนี้นะคะพลาดไม่ได้ค่ะติดต่อแอดมิน inbox เข้ามาเลยค่ะ สามารถเริ่มเรียนได้เลยค่ะไม่ต้องรอค่ะ เชื่อมั่นว่านะคอร์สนี้จะคุ้มค่ามาก แค่ความรู้เกี่ยวกับการซ่อมการเคลมที่พี่จิ๋มให้ก็สุดคุ้มแล้วค่ะ ขอเชิญทุกท่านนะคะมาร่วมประสบการณ์ใหม่ ของคอร์สออนไลน์คอร์สใหม่ของพี่จิ๋มเรียนเชิญค่ะ